เฮ้ย นี่มันลวงคนชอบแอบดูนี่หว่า
ห้ามแอบดูแต่ฉันเป็นคนไทยอ่ะฉันก็ต้องแอบดูอยู่แล้วสิมีอะไรอยู่นะ
โอ้ยอากาศร้อนเหลือเกินไหมวันนี้วะ แต่อากาศแบบเนี้ยก็ไม่สามารถทำให้ฉันหยุดทำความดีได้หรอก <laughs> โลความดีปีที่8สำหรับหลวงตู่ ต้องเป็นของฉัน <laughs> แต่ปีที่9เนี่ยจะได้โล่จากหลวงตู่อีกไหมนะ ไปหาทำความดีดีกว่า เฮ้ย นี่มันลวงคนชอบแอบดูนี่หว่าต้องทำอะไรสักอย่างละ ห้ามแอบดู เฮ้ยจะแปะไว้ตรงนี้เลยเว้ยมันจะได้ไม่ต้องมาแอบดูกันคนสมัยเนี้ยเห็นรู้ว่าชอบแอบดูนี่เอาไว้ <laughs> ต่อไปเนี้ยก็จะมีใครแอบดูได้แล้วเว้ย <laughs> ทำความดี
พี่ชาร์ปเรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เนี่ยพี่จะมาพาโดมาเล่นซ่อนแอบที่นี่นี่แหละ
แต่ผมรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะพี่ พี่ชาร์ปนี่มันที่เผาศพนี่พี่ชาร์ป ดูดิเทียนยังใหม่ๆอยู่เลยอะพี่ พี่ชาร์ปผมกลัวทำไมเราต้องมาเล่นที่นี่ด้วยเนี่ย
โดไร้สาระอีกแล้วนะผีเผลออะไรกันนะเราจำไม่ได้เหรอที่เราเล่นซ่อนแอบที่สนามเด็กเล่นน่ะเราโดนอะไรมาบ้าง
อ๋อไอ้น้าคนนั้นเอง แต่พี่ชาร์ปยังไงผมก็กลัวอยู่ดีอะกลับเถอะพี่ผมขอนะ วันนี้มันเกิดผมด้วยอะนะผมขอนะ
วันเกิดอีกแล้วเหรอวันนั้นเพิ่งเกิดเองนะ
โอ้ เอาหน้าผมขอเถอะพี่ไปกลับเถอะครับ ผมกลัว ไปพี่ชาร์ปกลับเถอะ
นี่มันป้ายอะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
เข้าไปดูสิเข้าไปดู
เฮ้ย
เขาเขียนว่าอะไรเนี่ยห้ามแอบดู ปิดไว้ที่รูด้วยนี่ข้างในนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
โอ้ยพี่ชาร์ปมันจะเป็นรูอะไรได้หรอมันก็รูเตาเผาศพไงพี่ กลับเถอะพี่อย่าไปสนใจนะกลับนะ ผมกลัว
แต่ฉันเป็นคนไทยอ่ะฉันก็ต้องแอบดูอยู่แล้วสิ ไหนขอดูหน่อยนะ เอ๊ะ มีอะไรอยู่นะ มีอะไรเนาะ โอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ชาร์ปเฮ้ย พี่ชาร์ปพี่เป็นไรอะพี่ทำไมหัวแตกอย่างเงี้ยพี่
พี่ไปแอบดูรู มันมีอะไรพุ่งใส่หน้าพี่ไม่รู้แล้วพี่ก็ล้มหัวฟาดหินเลย
ผมว่ามันต้องเป็นผีแน่เลยพี่ ผมบอกพี่ยังไงว่าอย่าแอบดูอะ ไปพี่ไปโรงพยาบาลเถอะ ผีแน่เลย